สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษมครับนักสร้างอิสรภาพทางการเงินและฝันอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงิน ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปเยอะมากนะครับเรื่องของการสร้างถนนสู่อิสรภาพทางการเงินเราเรียนรู้ว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายยังไงนะครับว่าเราต้องการเกษียณอายุเท่าไหร่เดือนหนึ่งมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราต้องมีเงินเท่าไหร่ เราคุยกันในเรื่องของดอกเบี้ยผลตอบแทนที่เราต้องการเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายดอกเบี้ยทบต้นคืออะไรแล้วเราต้องการดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วต้องการให้ได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นคลิปนี้ห้ามพลาดเราจะมาคุยกันในเรื่องของต้องลงทุนอย่างไรหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์อะไรเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่เราต้องการเพื่อให้ได้ดอกเบี้ย ที่เราต้องการนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและถ้าท่านยังไม่ได้ติดตาม EP ก่อนหน้านี้ที่คุยเรื่องที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ท่านก็สามารถกดย้อนหลังกลับไปดูได้แต่ท่านดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับแล้วกลับไปดูย้อนหลังว่าผมคุยในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินไว้อย่างไรจนถึงคลิปปัจจุบันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับว่า อิสรภาพทางการเงินขอ รีมายนิดนึงแล้วกันนะครับย้อนดูนิดนึงว่าอิสรภาพทางการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเมื่อเราเกษียณแล้วเราต้องมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายโอเคนะครับเอาง่ายๆตรงนี้ก่อนอันนี้รายได้มันจะเกิดขึ้นจาก3ทาง อันแรกเลยก็คือเกิดขึ้นจากการทำงานนะครับทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำกินเงินเดือนหรือจะเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับงานอิสระที่มีรายได้ไม่ได้แน่นอนแต่มันก็ต้องทำงานนี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะครับอันที่2คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าธุรกิจส่วนตัวคุณจะทำอะไรก็ตามธุรกิจอะไรจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขายของขายอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นนักร้องหรือจะเป็นนักดนตรีเป็นนักเขียนนะครับหรือแม้กระทั่งอีเวนต์เป็นยูทูบเบอร์ก็ตามนั่นคือธุรกิจส่วนตัวก็มีรายได้จากธุรกิจส่วนตัวแต่ขอย้ำว่ารายได้2ประเภทนี้คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานรายได้ที่เกิดขึ้นจากธุรกิจส่วนตัวเป็นรายได้ที่คุณต้องทำงาน มันยังไม่ได้เป็นรายได้ที่ทำให้คุณค้นพบอิสรภาพทางการเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่3ที่จะทำให้คุณค้นพบอิสรภาพทางการเงินและรายได้นี้ต้องมากกว่าหรือรายได้นี้รวมกับเงินต้นในอนาคตหลังเกษียณแล้วเมื่อนำมาใช้แล้วต้องมากกว่าค่าใช้จ่ายและมีเงินเหลือนะครับมีเงินเหลือหลังจากที่คุณได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ก้อนนี้คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่3กล่องที่3ก็คือรายได้จากสินทรัพย์ คราวนี้ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของสินทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านค่อยๆสำรวจนะว่าสินทรัพย์ที่ท่านมีอยู่ในปัจจุบันมันเป็นสินทรัพย์ประเภทใดบ้าง ซึ่งผมจะคุยในเรื่องของ 5 ประเภทสินทรัพย์นะครับ เอาเราไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่มี2แกนนะครับ มีแกนตั้ง กับแกนนอน แล้วผมจะแบ่งสินทรัพย์ออกเป็น5กล่องก็คือ 5 ประเภทสินทรัพย์ เดี๋ยวค่อยๆสำรวจนะครับว่าท่านมีสินทรัพย์ประเภทไหน เดี๋ยวพอสำรวจเสร็จเดี๋ยวท่านจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมเรามีสินทรัพย์ประเภทนี้เยอะจังแล้วมันควรจะมีไหม เดี๋ยวผมจะไล่ไปอ่ะแกนตั้งนะครับก็คือราคานะครับราคาขึ้น สินทรัพย์นั้นมีราคาขึ้นกับสินทรัพย์นั้นมีราคาลงนะครับส่วนแกนนอนนะครับแกนนอนจะเป็นเรื่องของกระแสเงินสด บวกกับกระแสเงินสดลบเช่นกระแสเงินสดบวกก็คือท่านถือสินทรัพย์นี้ท่านได้ดอกเบี้ยท่านได้เงินปันผลหรือท่านถือสินทรัพย์นี้ท่านไม่ได้อะไรเลยในแง่ของกระแสเงินหรือท่านถือสินทรัพย์นี้แล้วกระแสเงินที่ต้องจ่ายในอนาคตก็จะเป็นลบนะครับสองแกนนี้มันก็จะตัดกันเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ผมก็จะแยกออกเป็น5ประเภทอันแรกเลยนะครับด้านขวาสุดเลยก็คือสินทรัพย์ลงทุนกล่องแรกสินทรัพย์ลงทุนก็คือเราคาดหวังอันนี้ลืมพูดไปราคาดหวังว่าราคาจะขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าราคาขึ้นแน่ๆนะครับแต่เราคาดหวังว่าราคาจะขึ้น แล้วมีกระแสเงินสด เป็นบวกในอนาคตก็คือมีเงินปันผลมีดอกเบี้ยรับในอนาคตผมเรียกสินทรัพย์นี้ว่าสินทรัพย์ลงทุนคาดหวังว่าถ้าเราถือสินทรัพย์ที่ดีราคาจะขึ้นและสินทรัพย์นี้ให้ผลตอบแทนเราในระยะยาวนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องในระยะยาวด้วยนั่นคือสินทรัพย์ลงทุน อันที่2นะครับคือย้ายมาทางฝั่งซ้ายสินทรัพย์เก็งกำไรสินทรัพย์เก็งกำไรเราก็คาดหวังว่าราคาจะขึ้น โอเคไหมครับราคาจะขึ้นแต่ไม่ได้จ่ายกระแสเงินสดหรือไม่มีกระแสเงินสดรับ ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเงินปันผลไม่มีค่าเช่าจากการถือสินทรัพย์นี้ แต่คาดหวังว่าสินทรัพย์นี้ราคาจะขึ้น นะครับผมเรียกสินทรัพย์นี้ว่าสินทรัพย์เก็งกำไรนะครับสินทรัพย์เก็งกำไร อันที่3นะครับสินทรัพย์ที่ใช้เพื่อสร้างรายได้อยู่ด้านล่างละทางขวามือนะครับสินทรัพย์เพื่อใช้สร้างรายได้ก็คือสินทรัพย์ที่ รู้แหละว่ามูลค่าของสินทรัพย์นี้จะลดลงแต่สินทรัพย์นี้สร้างกระแสเงินให้เราเช่นค่าเช่าหรือเราเอาไปใช้เพื่อสร้างรายได้ผมเรียกสินทรัพย์นี้ว่าสินทรัพย์เพื่อสร้างรายได้รู้แหละว่าสินทรัพย์ต้องมีราคาลดลงแต่ มีกระแสเงินรับจากการที่เราเอาสินทรัพย์เนี่ยไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการสร้างรายได้นะครับสินทรัพย์อันที่3คือสินทรัพย์เพื่อสร้างรายได้ อันที่4คือสินค้าจำเป็นนะครับสินค้าจำเป็นหรือสินทรัพย์จำเป็นนะครับ สินค้ากับสินทรัพย์ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกสินทรัพย์ดีไหมเพราะว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้เช่นโทรศัพท์นะครับเช่นรถยนต์นะครับเช่นแท็บเล็ตกล้องถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเรียกว่าสินค้านี้เป็นสินค้าจำเป็นแล้วก็สุดท้ายเป็นสินทรัพย์ที่ ไม่ควรจะต้องมีคือรู้ทั้งรู้ว่ามูลค่าสินทรัพย์นี้จะต้องลงในอนาคตและก็ไม่ได้สร้างกระแสเงินสดให้เราแต่ดีไม่ดีกระแสเงินสดที่ต้องจ่ายด้วยซ้ำเขาเรียกกระแสเงินสดติดลบนะครับผมเรียกสินทรัพย์เหล่านี้ว่าสินทรัพย์ไร้สาระนะครับลองสำรวจดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะพูดไปทีละสินทรัพย์นะครับว่าแต่ละท่านมีสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วท่านลองสำรวจดูแล้วถ้าเราเปลี่ยนจากสินทรัพย์ไร้สาระไปเป็นสินทรัพย์ลงทุนได้ก็พยายามเปลี่ยนนะครับอ่ะสินทรัพย์ มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่เราจับต้องได้อย่างเดียวนะครับมันอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่พูดถึงสินทรัพย์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ด้วยเหมือนกันนะครับเช่นเราทำวิดีโอเราทำคลิปสอนหนังสือหรือเราเขียนหนังสือหรืออะไรก็ตามพวกนี้ก็เป็นสินทรัพย์นะครับเพียงแต่ว่าสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้แต่มันสามารถสร้างรายได้ได้ในอนาคตนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันอันที่1สินทรัพย์ลงทุนเป็นเดี๋ยวผมจะไล่อย่างนี้นะครับอันแรกจนถึง ประเภทที่5จะเป็นสินทรัพย์ที่ผม เรียงตามความจำเป็นเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินนะครับไม่ใช่อิสรภาพทางการใช้ชีวิตหรือไม่ใช่เพื่อของไลฟ์สไตล์หรือไม่ใช่เพื่อการอื่นเลยเพื่อการมีอิสรภาพทางการเงินเดี๋ยวจะเรียงตามความสำคัญนะครับอันแรกคือสินทรัพย์ลงทุนอันนี้คือสินทรัพย์ที่ผมอยากจะให้ท่านมีเพื่อใช้ในการสร้างอิสรภาพทางการเงิน สินทรัพย์นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไล่ไปแต่แล้วเราจะลงทุนอย่างไรเราก็รอ EP ต่อไปเรื่อยๆที่ผมจะพยายามอธิบายว่าจะลงทุนอย่างไรต่อไปนะครับแล้วคาดหวังผลตอบแทนได้เท่าไหร่อันแรกก็คือพันธบัตรรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจราคาอาจจะนิ่งๆถ้าท่านถือจนครบอายุราคานิ่งๆก็คือเมื่อถึงเวลาหุ้นกู้หรือพันธบัตรหมดอายุท่านได้เงินต้นคืนแต่ท่านก็ได้ดอกเบี้ยคือกระแสเงินสดรับเป็นบวกก็คือดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นคือพันธบัตรรัฐบาลซึ่งตอนนี้ขายอยู่เนาะมีใครจองได้ทันไหมครับพันธบัตรออมทรัพย์นะครับเราชนะนะครับซึ่งก็หมดภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับอันที่2ก็จะคล้ายๆกับพันธบัตรและหรือหุ้นกู้ของรัฐวิสาหกิจนะครับแต่ก็จะเป็นตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ของเอกชนแทนไม่ใช่ของรัฐบาลไม่ใช่ของรัฐวิสาหกิจเป็นของเอกชนเสี่ยงขึ้นแต่ก็จะได้รับดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนสูงขึ้นด้วยอันที่3ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็คือการลงทุนในหุ้นหุ้นคือความเป็นเจ้าของกิจการถ้าเราลงทุนหุ้นพื้นฐานดีจริงๆเราคาดหวังในระยะยาวนะครับผมขอย้ำคือเราหนึ่งคือเราคาดหวังผลตอบแทน2คือเราหวังในระยะยาวถ้าหุ้นพื้นฐานดีจริงๆซึ่งเชื่อผมการซื้อหุ้นพื้นฐานดีการหาหุ้นพื้นฐานดีจริงๆไม่ยาก มันยากตรงที่ว่าคุณจะอดทน ถือลงทุนได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับเมื่อเห็นราคาหุ้นขึ้นนะครับ ราคาหุ้นขึ้นคาดหวังว่าราคาหุ้นขึ้นในอนาคตกระแสเงินสดรับก็คือเงินปันผลเพราะฉะนั้นหุ้นก็จะเป็นสินทรัพย์ลงทุนประเภทหนึ่งที่มีกระแสเงินสดรับอันสุดท้ายต่อมาก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่าท่านไปเช่าไปซื้อคอนโดซื้อบ้านมาแล้วก็ปล่อยเช่าท่านก็จะมีกระแสเงินสดรับโดยคาดหวังว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน บ้านคอนโดที่ท่านซื้อคาดหวังว่าราคาจะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยเห็นไหมครับสินทรัพย์ลงทุนมันจะมีคุณลักษณะที่น่าถือมากๆเลยคือ 1. มูลค่าไม่ลดลงในอนาคตถ้าท่านถือของดีนะครับอันนี้ต้องมานั่งเรียงต่อไปนะครับว่าของดีดูยังไง อันที่2นะครับอันที่2คาดหวังว่าจะมีกระแสเงินสดรับ ไม่ใช่ในรูปเงินปันผลไม่ว่าจะเป็นรูปดอกเบี้ยไม่ว่าจะรูปค่าเช่าเกิดขึ้นในอนาคตนี่คือสินทรัพย์ที่ผมอยากจะให้ท่านลงทุนและปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยว่าสินทรัพย์เหล่านี้ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศเท่านั้นสินทรัพย์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นอสังหาแม้กระทั่งอสังหาด้วยซ้ำนะครับท่านสามารถลงทุนได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศและท่านสามารถลงทุนเป็นตัวตัวเป็นประเภทสินทรัพย์หรือท่านจะลงทุนผ่านกองทุนก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยว EP ถัดไปผมจะคุยเรื่องกองทุนละเพราะมันเริ่มต้นลงทุนสินทรัพย์ ได้ง่ายที่สุดและเริ่มต้นได้ดีที่สุดแต่จะเริ่มต้นให้ดีได้อย่างไรเดี๋ยวติดตาม EP หน้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้ท่านแจ้งเตือนว่า EP หน้ามาแล้วท่านจะได้ติดตามเรื่องการลงทุนในกองทุนไปด้วยนี่คือสินทรัพย์ ลงทุนนะครับต่อมาสินทรัพย์อันที่2ที่ผมก็อยากจะให้ถือแต่ถือในปริมาณที่น้อยกว่าสินทรัพย์ลงทุนประเภทแรกก็คือสินทรัพย์เก็งกำไรหลายคน เห็นให้ผมใช้คำว่าเก็งกำไรคือผมตั้งใจให้มันเห็นภาพชัดนะครับว่า สินทรัพย์เก็งกำไรมันคืออะไรแล้วมันคือเก็งกำไรคือเราเก็งจริงๆครับคือเก็งว่าราคาของสินทรัพย์นั้นๆจะขึ้น โดยจริงๆแล้วไม่มีกระแสเงินสดรับไม่มีเงินปันผลไม่มีดอกเบี้ยไม่มีค่าเช่าแต่คาดว่าสินทรัพย์นั้นจะราคาขึ้นสินทรัพย์เก็งกำไรนี้ถูกพูดให้ดูสวยขึ้นนะมันเหมือนเราคุยเรื่องอะไรนะ ประเทศต่างประเทศเขาเรียกแมคโดนัลล์ว่า junk food นะครับแต่พอมาเมืองไทยเราเรียกว่า quick restaurant อะไรประมาณนี้คือพูดให้มันสวยขึ้นเช่นเดียวครับสินทรัพย์เก็งกำไรหลายท่านก็อาจจะพูดว่ามันเป็นสินทรัพย์ลงทุนแต่เป็นการลงทุนทางเลือกเขาเรียกสินทรัพย์ลงทุนทางเลือก alternative investment นะครับมีอะไรบ้างทองคำมีน้ำมันนะครับมี digital currency แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิการูปภาพไวน์พระเครื่องเพชรนะครับพวกนี้ไม่ได้สร้างกระแสเงินสดให้เรานะครับแล้วบางทีเราต้องหาที่เก็บให้ดีด้วยเพชรเราก็ต้องหาตู้เซฟดีๆนะครับ digital currency ก็ต้องมี wallet ก็ต้องมีการเก็งกำไรกันขึ้นมาคำถามก็คือว่าเราคาดหวังใช่ไหมว่าทองคำจะขึ้นในระยะยาวเราคาดหวังหรือเปล่าว่าน้ำมันจะขึ้นในระยะยาวซึ่งตอนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าราคาน้ำมันจะขึ้นได้ในระยะยาวนะครับ digital currency ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมี2สกุลเงินที่มีความนิยมสูงก็คือตัว Bitcoin กับ Ethereum นะครับก็คาดหวังว่าค่าเงิน2ค่านี้น่าจะมีความหมายมากขึ้นมีคนใช้มากขึ้นในอนาคตเมื่อมีความต้องการมากขึ้นมูลค่า ของสินทรัพย์นี้สินทรัพย์เก็งกำไรนี้ก็น่าจะขึ้นแต่เขาไม่ได้ให้ดอกเบี้ยนะครับเขาไม่ได้เหมือนคุณเอาเงินไปซื้อตราสารหนี้นะครับไม่เหมือนเอาเงินไปซื้อหุ้นนะครับมันเป็นการซื้อสินทรัพย์นี้ถือไว้เฉยๆและหวังว่าจะได้กำไรมันไม่มีกระแสเงินสดรับใดๆและไม่ได้ว่าจะกำไรตลอดมันอาจจะขาดทุนเช่นเดียวกับสินทรัพย์ประเภทแรกครับมันก็อาจจะขาดทุนได้แต่เราต้องรู้วิธีเลือกเพื่อให้ได้มีมูลค่าสินทรัพย์อันนี้ก็เหมือนกันท่านก็ต้องรู้วิธีเลือกแต่มันเป็นสินทรัพย์ที่มีความรู้สึกในความรู้สึกของผมส่วนตัวนะครับเป็นสินทรัพย์ทางเลือกจริงๆท่านอาจจะลงทุนได้แต่ท่านลงทุนในปริมาณที่ไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับปริมาณการลงทุนในสินทรัพย์ลงทุนก็คือสินทรัพย์ประเภทที่1นะฮะอันนี้คือสินทรัพย์เก็งกำไรถ้าท่านรู้ว่ามีสินทรัพย์เก็งกำไรอะไรอย่างนี้อีกนะครับท่านเขียนคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับผมอาจจะตกหล่นแม้กระทั่งสินทรัพย์ในแต่ละประเภทผมอาจจะตกหล่นลองแชร์กันดูครับ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างว่ามีสินทรัพย์อะไรที่ท่านนึกถึงในเรื่องของการเก็งกำไรมีสินทรัพย์อะไรที่ท่านนึกถึงในเรื่องของการลงทุนคราวนี้เรามาดูสินทรัพย์2สินทรัพย์นี้เป็นสินทรัพย์ที่มีการลงทุนจริงๆแม้กระทั่งสินทรัพย์เก็งกำไรก็มีการเปิดกองทุนให้ท่านซื้อมีกองทุนทองคำมีกองทุนน้ำมัน แต่ยังไม่มีกองทุน digital currency นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่มันก็ไม่มีกองทุนแต่จะมีทองคำแล้วก็น้ำมันแล้วก็มีสินค้าเกษตรอันนี้อาจจะผมจะลืมมีสินค้าเกษตรอีกที่จะมีเรื่องของกองทุนเกิดขึ้นมานะครับอันนี้มันมีผลตอบแทนที่เกิดขึ้นแล้ว ในอดีต นะครับผมก็เลยเอาผลตอบแทนแต่ละสินทรัพย์มาให้ท่านดูนะครับสินทรัพย์ลงทุนแล้วก็สินทรัพย์เก็งกำไรเพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับว่า แต่ละประเภทสินทรัพย์ที่ผมพูดไปทั้ง2ประเภทเนี่ยมีผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหนสังเกตดูให้ดีนะครับแต่ละผมทำตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2020 สังเกตดูให้ดีนะครับไม่มีสินทรัพย์ประเภทไหนเลยที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดติดต่อกัน2ปี ไม่มีใครเป็นแชมป์2สมัยคงจะเหมือนลิเวอร์พูลอะครับที่ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้แชมป์เพราะฉะนั้นเป็นไม่ได้แชมป์2สมัย มันเนี่ยคือผลตอบแทนที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อาจคาดหวังผลตอบแทนระยะสั้นได้เลยนะครับว่าเฮ้ยปีนี้ชนะปีถัดไปชนะอาจจะต้องคิดด้วยซ้ำว่าถ้าปีนี้สินทรัพย์นี้ชนะปีหน้าอาจจะไม่ชนะนะครับแล้วถ้าตามความเสี่ยงแล้วเนี่ยก็จะสังเกตว่าผลตอบแทนผันผวนมากอันนี้คือเรื่องที่2นะครับ1คือไม่มีใครได้ผลตอบแทนดีในระยะยาว2ในระยะสั้น2นะครับไม่มีสินทรัพย์ไหนนะครับไม่มีสินทรัพย์ไหนที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอนิ่งๆมันมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าจะเป็นถือเงินสดหรือพันธบัตรเนี่ยมันอาจจะนิ่งหน่อยแต่ถ้าคุณถือเกินกว่านั้นจะเป็นตราสารหนี้เอกชนหรือจะเป็นหุ้นโลกหรือจะเป็นหุ้นไทยหรือจะเป็นน้ำมันหรือจะเป็นทองคำมีโอกาสที่ท่านจะได้ผลตอบแทนเป็นลบในบางปีนั่นคือความเสี่ยงที่ท่านต้องรับ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกแต่ถ้ามองกันในแง่ของการลงทุนระยะยาวถ้าเราทำค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2020 เราก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงๆก็จะให้ผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกันนี่ผมทำตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2020 นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนหุ้นไทยมีหลายคนบอกว่าโอ้ยแย่แย่แย่แต่ถ้าดูเทียบกับหุ้นโลกเฮ้ยเราก็ไม่แย่นะแต่ถ้าเทียบกับหุ้นสหรัฐเราคงแย่แหละเทียบกับหุ้นจีนในช่วงปีที่ผ่านมาเราคงแย่แต่ก่อนหน้านี้ผลตอบแทนของเราดีกว่าหุ้นจีนนะพูดกันตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นการโอเคเราทุกคนอาจจะมองว่าหุ้นไทยในอนาคตก็อาจจะโตไม่ได้ดีท่านก็อาจจะไปลงทุนหุ้นโลกก็ได้ซึ่งท่านอาจจะผ่านกองทุนก็ได้แต่ไม่มี สินทรัพย์ไหนที่ให้ผลตอบแทนระยะสั้นดีที่สุดแต่ถ้าท่านถือลงทุนระยะยาวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นท่านคาดหวังนะครับคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้และถ้าคุณสามารถที่จะทำให้ผลตอบแทนมันนิ่งได้ นะครับผลตอบแทนมันนิ่งได้ มันก็จะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนแบบยั่งยืนได้ทำให้ผลตอบแทนนิ่งก็คือการจัด portfolio เพราะท่านรู้นะครับในระยะยาวผมพูดถึงระยะยาวไม่ใช่ปีต่อปีนะครับระยะยาวคุณจะเห็นนะครับว่าถ้าลงทุนพันธบัตรรัฐบาลคุณก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ 4% ถ้าลงทุนตราสารหนี้โลกท่านจะได้ประมาณ 4% ถ้าลงทุนหุ้นไทยเฉลี่ยท่านได้ประมาณ 9% ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่ผมคุยกับท่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าหุ้นไทยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีประมาณ 9% นะครับหุ้นโลกตอนนี้อยู่ที่ 5% 5% เองไม่น่าเชื่อนะครับแต่ผมเชื่อว่าอนาคตของหุ้นโลกคงจะดีขึ้นนะครับน้ำมัน 6% แล้วก็ทองคำเฉลี่ยปีละประมาณ 9% เพราะฉะนั้นท่านต้องมานั่งเวทแล้วล่ะว่าท่านจะลงทุน สินทรัพย์ประเภทไหนเพื่อที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ต้องการ ในระยะยาวนะครับเราผ่านไปใน2สินทรัพย์ละสินทรัพย์ที่3คือสินทรัพย์สร้างรายได้เป็นสินทรัพย์ที่ เอาพูดจริงๆนะครับสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยสินทรัพย์นี้เป็นสินทรัพย์ที่ต้องบอกตามตรงว่ามันการซื้อมาตรงนี้เพื่อสร้างรายได้จริงๆมันอาจจะแบบคาบเกี่ยวกับสินค้าจำเป็นอยู่พอสมควรนะครับว่าเอ๊ะจำเป็นเอามาเพื่อสร้างรายได้ถ้าจำเป็นเอามาเพื่อสร้างรายได้ผมสนับสนุนนะครับเช่นซื้อรถยนต์มาแท็กซี่ รถยนต์ทำ Grab มอเตอร์ไซค์ทำ Grab ทำ Panda Food ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างรายได้ผมถือว่าสินทรัพย์เหล่านี้เป็นสินทรัพย์เพื่อประกอบวิชาชีพถึงแม้ว่าราคาสินทรัพย์อาจจะลดลงแต่กระแสเงินสดรับมันได้คุ้มค่ากับราคาสินทรัพย์ที่ลดลงสินทรัพย์ให้เช่าอื่นๆนะครับไม่น่าเชื่อจอโทรทัศน์ก็เช่าได้กระเป๋า Hermes คุณซื้อมาใช้มันก็เป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้สร้างรายได้แต่ถ้าคุณเอามาให้เช่ามันก็สร้างรายได้ชุด นะครับชุดเช่าชุดแต่งงานให้เช่าชุดรับปริญญาให้เช่าชุดสูท whatever อะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสินทรัพย์ให้เช่าครับท่านซื้อมาโอเคมันมีอายุของมันมันมีความเสื่อมมันมีความมูลค่าลดลงแต่มันก็สร้างกระแสเงินสดอุปกรณ์ต่างๆไฟกล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้คือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ซึ่งผมก็สนับสนุนให้มีนะครับแต่ก็มีตาม ความจำเป็นของการที่จะสร้างรายได้นี่คือสินทรัพย์สร้างรายได้แต่ผมเน้นนะครับถ้าจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินต้องมี2สินทรัพย์ มากที่สุดต้องเป็นสินทรัพย์ลงทุนรองลงมาคือสินทรัพย์เก็งกำไร มาอยู่อันที่ 4 กับอันที่ 5 ผมมีเส้นประตรงกลางเอาไว้ให้ภาษาไทยก็เรียกอะไรเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ มันเกี่ยวก้อยกันผมขอพูดสองสินทรัพย์นี้พร้อมกันนะสินทรัพย์จำเป็นกับสินทรัพย์ด้อยค่าหรือสินทรัพย์ไร้สาระนะครับสินทรัพย์จำเป็นเนี่ยคือผมบอกตามตรงคนบางคนบอกว่ารถก็จำเป็นแต่มันจำเป็นแค่ไหน ต้องรุ่นไหนต้องราคาไหน มันสร้างหนี้มากน้อยแค่ไหนถ้าสินทรัพย์จำเป็นมันต้องสร้างหนี้มหาศาลคือผมความรู้สึกนะเมื่อใดก็ตามที่คุณสร้างหนี้เพื่อซื้อสินทรัพย์จำเป็นหรือสินค้าจำเป็นผมว่ามันไม่จำเป็นครับ เพราะเราไม่ควรสร้างหนี้ป่ะคือผมจะพยายามจะบอกว่าบ้านเนี่ยถ้ามันเริ่มต้นไม่มีเช่าก่อนไหมคือผมมีความรู้สึกนะครับว่าการที่เราสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วปรากฏว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแทนที่จะเอาไปเก็บซื้อสินทรัพย์ลงทุนถูกป่ะคุณกลับเอารายได้ที่เพิ่มขึ้นเอาไปกู้เพื่อให้ได้มากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าคุณมีรายได้เยอะคุณก็จะกู้ซื้อบ้านใหญ่ขึ้นถ้าคุณมีรายได้เยอะคุณก็จะซื้อรถหรูขึ้นตามไลฟ์สไตล์ที่มากขึ้นจำคำพูดหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไว้นะครับเป็นคำพูดที่ดีมากๆเลยก็คือท่านบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณซื้อสินทรัพย์ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่มันจะจบลงที่คุณต้องขายสินทรัพย์จำเป็นเพื่ออยู่รอดในอนาคต เพราะฉะนั้นสินค้าจำเป็นผมย้ำนิดเดียวเองครับถ้าสร้างหนี้เพื่อซื้อถ้าไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเยอะมากจนเกินความจำเป็นผมคิดว่าให้พิจารณาดูให้ดีว่าไม่ควร สินทรัพย์ด้อยค่าไร้สาระ นะครับสินทรัพย์ด้อยค่าไร้สาระถ้ามันเลยกว่าคำว่าจำเป็นผมเรียกว่าสินทรัพย์ด้อยค่าไม่ได้สร้างกระแสเงินสดในอนาคตไม่ได้คาดหวังว่าราคาสินทรัพย์จะเพิ่มขึ้นรถยนต์หรูซื้อมารู้อยู่แล้วว่าราคาต้องลงบางทีรถยนต์รู้อยู่แล้วว่าราคาต้องลงทำไมไม่ไปซื้อหุ้นหุ้นดีไม่ดีมันอาจจะขึ้นก็ได้แต่ถ้าลงมันก็ลงน้อยกว่าราคารถยนต์ทำไมเราไม่ไปซื้อหุ้นทำไมเราไม่ซื้อตราสารหนี้ทำไมเราเอามาซื้อรถแล้วมันรถมันเกินความจำเป็น นะครับถ้ามันเกินความจำเป็นเราก็ให้คิดนิดหนึ่งยิ่งถ้าต้องไปกู้เงินเพื่อซื้อรถเราต้องผ่อน72เดือนคุณคิดดูภาระ72เดือนแล้วคุณเอา72เดือนค่าผ่อนรถเดือนละ 5,000 8,000 แล้วมาลงทุนในสินทรัพย์ลงทุนแล้วคุณกลับไปดูใน EP ก่อนหน้านี้ว่าถ้าได้ผลตอบแทน 5% คุณจะได้สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วคุณรถแค่คันเดียวดีไม่ดีอ่ะมันทำให้คุณพบอิสรภาพทางการเงินได้เลยนะครับในการที่คุณไม่ซื้อรถสักคันหนึ่งที่มันเกินความจำเป็นผมเรียกว่าสินทรัพย์ด้อยค่าหรือสินทรัพย์ไร้สาระเนี่ยทางขวามือของผมเนี่ยครับสินทรัพย์ไร้สาระถามว่ามีได้ไหม <laughs> ไอตัวนี้มีได้ไหมได้ครับแต่มันต้องไม่ไปเป็นภาระมันต้องพอเพียงกับสิ่งที่คุณมีไม่ใช่ว่าไปเวอร์อลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับว่าเขามีสินทรัพย์ไร้สาระเต็มไปหมดเลย ให้เปรียบเทียบว่าเราอะพร้อมจะมีสินทรัพย์ไร้สาระมากน้อยแค่ไหนผมย้ำเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต่อให้คุณจะพยายามจะสร้างรายได้ได้เท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอหรอกถ้าคุณจะพยายามเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์ไร้สาระคุณต้องเปลี่ยนจากการเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์ไร้สาระมาซื้อสินทรัพย์ลงทุนและพยายามสะสมสินทรัพย์ลงทุนหรืออย่างน้อยสินทรัพย์เก็งกำไรนะครับแต่ต้องมีความรู้นะครับซึ่งติดตามผมไปเรื่อยๆผมจะพยายามจะให้ความรู้เรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ลงทุนเน้นเรื่องแรกก่อนเลยนะครับให้เอาเน้นสินทรัพย์ลงทุนก่อน แล้วพยายามหลีกเลี่ยงการสร้างสินทรัพย์ไร้สาระให้สร้างเฉพาะสินทรัพย์จำเป็นที่มันจำเป็นผมรู้ว่าแต่ละคนรู้ว่าตัวเองจำเป็นแค่ไหนในการที่จะซื้อนะครับแล้วถ้าสร้างไม่ต้องสร้างนี้ได้ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปสำรวจเลยนะครับว่าแต่ละท่านมีสินทรัพย์ประเภทไหนเยอะสุด เอามาเลยครับแล้วในอนาคตจากนี้ไปมันอาจจะขายไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสินทรัพย์ไร้สาระมันจะขายยากเพราะคนอื่นเขาก็มองว่าไร้สาระเขาก็ไม่ซื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปขายก็ไม่แต่ถ้าขายได้ก็ดีนะครับแล้วเปลี่ยนไปเป็นสินทรัพย์ลงทุนแต่ถ้าขายไม่ได้ให้รู้เลยว่าจากวันนี้เป็นต้นไปฟังคลิปนี้แล้วหยุด ซื้อสินทรัพย์ไร้สาระ แล้วหรือซื้อเท่าที่จำเป็นแล้วเน้นสินค้าจำเป็นเท่าที่จำเป็นและที่เหลือเอาไปลงในสินทรัพย์ลงทุนและสะสมสินทรัพย์ลงทุนเพื่อทำให้ได้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนมันจะมากขึ้นตามความรู้ที่เพิ่มขึ้นความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในการลงทุนคือความไม่รู้ขอบคุณที่ดูคลิปนี้เพราะคุณจะได้ความรู้เพื่อนำไปลงทุนและคุณก็จะมีความได้เปรียบเหนือคนอื่นในแง่ของการลงทุนและสินทรัพย์ลงทุนถ้าเริ่มต้นยังไงไม่เป็นก็เริ่มต้นจากกองทุนตราสารหนี้กองทุนพันธบัตรรัฐบาลไปก่อนศึกษาเรื่องหุ้นค่อยเติมเข้าไปค่อยเติมเข้าไปทีละนิดแล้วผลตอบแทนมันจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเรามีความรู้มากขึ้นฝากเอาไว้นะครับว่า คลิปนี้ต้องการให้ท่านรับรู้ว่าไปสำรวจตัวเอง ว่าท่านมีสินทรัพย์ไร้สาระมากเท่าไหร่ ให้พิจารณาตัวเองในอนาคตว่าท่านไม่ควรที่จะซื้อสินทรัพย์ไร้สาระเพิ่มขึ้น ให้ท่านรู้ว่าจากนี้ไปท่านต้องเริ่มสะสมสินทรัพย์ลงทุนมากขึ้นให้ท่านรู้ว่าท่านศึกษามากขึ้นท่านก็จะรู้ว่าสินทรัพย์ลงทุนประเภทไหนที่ท่านมีความรู้มากและมันสร้างผลตอบแทนให้กับท่านเพราะฉะนั้นการที่จะได้ผลตอบแทน 3% จริงๆพันธบัตรรัฐบาลกับตราสารหนี้เอกชน2อันก็พอแล้วได้ 3% ถ้าต้องการ 5% ส่วนผสมหุ้นเข้าไปอีกหน่อยถ้าต้องการ 7% ก็ต้องมีหุ้นเยอะหน่อยแต่มันต้องมาด้วยการศึกษาผมขอย้ำนะครับความรู้สำคัญที่สุดไม่มีใครเอาความรู้จากคุณไปได้ และเงินเนี่ยจะลงทุนอะไรดีที่สุดก็คือลงทุนกับตัวเองลงทุนกับความรู้นะครับฝากเอาไว้สำหรับรายการของผมในช่อง Vee Investment Academy กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วฝันไปด้วยกันครับฝันว่าท่านจะมีอิสรภาพทางการเงินฝันว่าคนไทยทุกคนจะมีอิสรภาพทางการเงินขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความรู้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ